สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้ากับน้องเคทมื้อนี้ก็มากับปารุ่นอีกแล้วจ้า
จ้า สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็เขามาเริ่มอีกแล้วจ้าเขามายามแลงมื้อนี้อั่นอาอูไปเฮียนจ้าอาฮู้แล้วว่าวันเกิดแม่ยายหนูก็บ่ฮู้นะ เพราะว่าปกติวันเกิดแม่ยายบ่เคยบ่ได้จัดเลยเที่ย
บ่บ่เคยจัด
บ่เคยจัดบัดทีนี้หนูก็เลยบ่รู้ว่าแม่ยายเกิดมื้อใดพอดีอาอูไปเฮียนก็เลยบอกว่ามื้อนี้วันเกิดแม่ยายหนูก็เลยชวนปารุ่นเขามาเริ่มจ้ามาซื้อเค้กแล้วก็จะไปหาซื้อของขวัญให้แม่ยายจ้าแต่ว่าก็ยังบ่บอกดอกว่าเป็นหยัง <laughs> รอลุ้นจ้าก็ได้เขาก็ยาไปให้ตุ้ยจ้าเพิ่นเจ็บท้องเมื่อวานหนูเจ็บท้องมื้อนี้เพิ่นเจ็บท้องบัดนี้เพิ่นกินยาแล้วแต่บัดมื้อเช้านี้แต่ว่าเพิ่นยังบ่เซาจ้ะก็เลยซื้อยาตัวใหม่มาให้เพิ่นเบิ่งบัดห่ามันเซาเอาไปเอามาก็เลยได้กินยานำกัน
คือ คือบ่กินล้างสารพิษลง
มันคือยาหยังปะรุ่น
เอากิฟฟารีนล้างสารพิษล้างล้างอาหารเสียในท้องเราให้ออกให้หมด
หนูบ่รู้จักแล้วเนาะไปซื้อไสอะปะรุ่น
อยู่เฮียนอาแพ้วก็มีตัวก็ป้าเห็นอยู่ไสเนาะอยู่ข้างตู้เย็น มันเป็นกล่องให้แปะ
หนูบ่รู้ว่ามันคือยาอิหยังนะหนูก็เลยบ่ได้ซื้อหนูก็ซื้อบ่ซั้น
ล้างสารพิษขับสารพิษในร่างกาย
ซื้อใส่คลังยาบ่ปะรุ่น
อยู่เฮียนอาแพ้วนี่มีอยู่
หนูบ่รู้จักหนูสิหาบ่พ้อ
เอากล้องน้อยๆอยู่อั่น
ซื้อไปโลด ซื้อไปโลด
เอาอยู่มันบ่มีขายเด้
เอา
ป้าสั่งเอาน้ำกิฟฟารีนยังว่า
อ๋อเดี๋ยวหนูไปหาเอาซั้น
มันไม่ใช่ยาแต่ว่ามันการล้างสารพิษอาแพ้วก็สั่งมาคือกัน
จ้าเดี๋ยวก็จะไปตามหาของขวัญให้แม่ยายจ้าฮอดแล้วจ้าหม้องสิมาหาซื้อของขวัญให้แม่ยายเขาเจ้าก็สิว่าตลาดซะละ
โอ้ยเดือดตา
บัดรุ่นจอดรถไว้ฝั่งพู้นจ้าเพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีหม้องจอดรถจอดหลายฮอดแล้วเรียบร้อยจ้าโอ๊ยตื่นเต้นบ่เคยเห็นแม่ยาย <laughs> ถือเข้าไปได้บ่ปะรุ่นนี่
ไม่คิดไปทั้งนั้นพวกครับ
โอ้จ้าได้มาเรียบร้อยจ้าของขวัญวันเกิดแม่ยายวันเกิดแม่ยายซุปีบ่เคยได้ให้หยังเลยจ้าเพิ่งจะได้ให้ปีนี้เป็นปีแรก ก็เลยให้ทองให้แม่ยายอัน ปกติบ่เห็นแม่ยายใส่ทองจ้ะ
แต่ยายบ่มี
<laughs> ปกติบ่เห็นแม่ยายใส่ก็เลยซื้อมาให้แม่ยายจ้ะ บ่รู้ว่าแม่ยายจะใส่บ่
ป่ารุ่นกับบ่มีเด้อ น้องเคส
เดี๋ยวพอรุ่นจึงเอาเช็ดก่อน
เช็ดก่อน
<laughs> เช็ดก่อน
มือไปสักก่อนหมอ แล้วเราจะไปรอพี่ตุ้ยที่ไหนนี่
ไปปั๊มก็ได้ไปไปจอดติดท้ายปั๊มก็ได้ น่าจะสิไปหาหมอไส วันนี้อั่นเมื่อวานหนูมาโรงพยาบาลมื้อนี้ไอ้ตุ้ยก็สิมาซ้ำจ้ะ เปลี่ยนกันมา <laughs> น่าแต่ว่าเลาน่าจะเจ็บแรงอยู่ เห็นเลานอนขดแบบบ่บ่ปากบ่ติง จ้าเดี๋ยวก็ท่ามื้อแลงจ้าเดี๋ยวจะไปให้ย่า จ้าตอนนี้ก็ฮอดบ้านเรียบร้อยจ้าเดี๋ยวก็สิเตรียมเค้กไป เซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ยาย แม่ยายก็เฮ็ดแนวกินอยู่ในครัวจ้า ตอนแรกมาฮอดอั่น แม่ยายไปเรือนอาแพรวจ้า ว่าเพิ่นสิบ่อยู่พอดีแม่ยายมาแล้วก็เลยสิเอาไปเอาเค้กไปเป่าจ้า ก็เอาของขวัญวันเกิดไปให้ จ้าเดี๋ยวก็จะเอาไปเอาเค้กไปเป่าจ้า โอ๊ยหนูย้านเทียนดับ แม่ยายอยู่ไสโอ๊ยเหยียบมา มันสีดำมันบ่เห็น โอ้แม่ยาย ว่าแม่ยายอาบน้ำติ เบิดแต่ตอนนี้แหละ
แม่ยายอาบน้ำ
แม่ยายไปล้างถ้วย แม่มานี่แน่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. เอามาลึกมาใส่วะ Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you ให้แม่ยายมีความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
แม่ยาย
หลานได้ของขวัญมาให้
เอาไม่ได้ ได้ค่ะเอาไม่ได้แขกอะไรไม่ได้จะมาได้ยัง
<laughs>
จ้า
นะ
จ้า
จับปลาทำเอง
มันแก่อยู่
แม่ยายได้กับเอ้ย
แม่ได้ของวันมาให้
ได้หลานได้กระเป๋ามาให้แม่ยาย
เปิดเบิ่งให้กัน แม่เปิดเบิ่งให้กัน
เป๋าสวยค่ะ
มาทางพี่ อย่าไปนั่งเค้กเด้ <laughs> กอดแม่ยายเบิ้ง <laughs>
นี่แห้งจืด โอ้ร้านได้หยังมาฝากเนาะค่ะ คือช่องสีแดงๆค่ะ แกะเบิ่งเนาะค่ะว่ามีหยังอยู่ทางในค่ะ แม่ยายก็อยากรู้คือกันว่าน้องเคสได้หยังมาฝากโอ้ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเบิ่งแน่ล่ะค่ะ เปิดเบิ่งแล้วค่ะ อืม รีบเบิ่งกันค่ะ โอ้
ค่ะ
นี่ค่ะ ของขวัญ วันเกิดแม่ยายจากน้องเคสค่ะ
ค่ะ
เอาบอลลูนคือให้
<laughs> เอา กะลูกบ่เคยให้เนาะหลานมาอั่น เอาไอ้ให้ของขวัญแม่ยาย
สวยค่ะ
ให้ อุ๊ย
โอ้ แม่ยายก็ขออวยพรให้อีหลานี้จะความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเลยหล่าเด้ออีหยังทำอีหยังก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ไอ้นี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ให้น้องเคสหลายๆในเด้อค่ะเมตตาสงสารหนูเคส ไปโดนๆในเด้อค่ะ น้องเคส
บอลลูนให้
เอาลูกบ่เคยเอาให้แม่เนาะประธานหลานหลานก็ยังมา ไอ้บ่ลุ่มลืมบุญลืมคุณแม่ยายเนาะค่ะก็มีของขวัญมาให้ยายเนาะ
ค่ะน้องเคสมีของขวัญมาให้แม่ยายค่ะ
ป้ารุ่นก็ดีใจค่ะดีใจนำหลาน <laughs> เพราะว่าไอ้เพิ่นก็มีรายได้มีหยังมาเพิ่นก็บ่บ่ลืมแม่ยายค่ะ
เออ โอ้ยก็บ่ลืมแล้วแม่ยาย
มันก็เห็นแม่ยายใส่จักเที่ย
<laughs> เพิ่นว่าบ่เคยเห็นแม่ยายใส่จักเทื่อว่าซั่นค่ะ
เก็บไว้ก่อนเนาะค่ะ ดีใจหลายค่ะหลานได้ของขวัญวันเกิดมาให้ค่ะ
น้องเครียดว่าแม่ยายสิบ่ให้บ่แม่ยายบ่ให้ป้ารุ่นให้ <laughs> โอ้
บอลลูนให้ก่อนแล้ว
แม่ยายก็ดีใจนำหลานค่ะก็บ่ให้ค่ะอดเอา
ค่ะ
เอ้ยที่หลานยังเป็นห่วงแม่ยาย
<laughs> บ่ได้ให้น้ำตาไหลซื่อๆ <laughs> โอ้ย
น้องยายก็แม่ยายเอา ก็ฮักกีฬาคือเก่าล่ะไปอยู่นำแพ้วพราวแม่ยายก็ดูแลคือเก่าไปเลี้ยงน้องซื่อๆค่ะ ดูแลน้องดูแลยายตัว
จ้า <laughs>
เป็นตาเป็นมือเป็นเท้าให้ตรวจ
เพราะว่าน้องเคทเองก็คือว่าเนาะค่ะก็ถือว่าไอ้น้องก็ เอฟ ซี ก็ให้ความเมตตาสงสารเนาะจนว่าน้อง
อืม
สามารถมีรายได้อิหยังต่างๆเข้ามาทั้งหลายรูปแบบเลยค่ะจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี จากไอ้ทางด้านแม่ๆทุกคนแล้วก็ทีมงานไอ้เพิ่นว่าบ่มีแต่แม่ๆเด้อก็มีทีมงานทางทางด้านแบบว่าจั่งใดแล้วคุณพ่อ เอฟ ซี เนาะคุณพ่อคุณเพื่อนแล้วก็พี่ๆทั้งหลาย <laughs> ค่ะ
จั่งใดก็ขอฝากชื่อน้องเคทไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ทุกท่านนี่เด้อค่ะเด้อ
จ้า
จ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้าก็ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จ้า เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปนี้ก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดย่าซื่อๆจ้า เพราะว่าซุปีบ่เคยได้ให้จ้าเป็นปีนี้ปีแรก เดี๋ยวก็จะมีปีต่อๆไปจ้า จ้าเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย